เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ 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 เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
เชื่อได้เราไม่โกหก เชื่อได้
พูดเลย
สวัสดีค่ะนั่นคือรายการทีวีพูนไลนะคะวันนี้เราอยู่ในงานของอาจารย์สิริพรกับอาจารย์สการซึ่งเป็นงานเกษียณอายุของอาจารย์ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ
ต่อต่อต่อ
ตอนนี้นะคะเรา
เอาทุกด้านของมัน
เราอยู่กับอาจารย์ซึ่งเป็นหนึ่งในนิสิตที่เคยจบไปจากเอกประวัติศาสตร์เรามาสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะชื่ออะไรคะ
ตัดกล้องมาที่เกต
ชื่อสุนิสาค่ะ
สุนิสาจบจากประวัติศาสตร์รุ่นไหนคะ
รุ่นที่ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะพี่เขารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เราจะไปเที่ยว
ดีใจค่ะที่ได้เจอน้องเก่งเก่งสวยทุกวันเลยสวย
สำหรับวันนี้ในการก็สรุปแล้วว่าความสวยตัวน้องเก่ง
จบ มึงจบแล้วเหรอหลังน้องเก่ง
มึงต้องมึงต้องมึงต้อง beautiful อะไรของมึงด้วยภาษาอังกฤษด้วย
สำหรับวันนี้อ่า beautiful in เก่ง ความสวยอะไรของ
สตรอเบอรี่ ฉันเลยยีเธอจริงๆ ก็เชื่อไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมา confirm กับฉันที่ไร ไม่ทำสักครั้ง แอบไปทำอะไร จับได้จังๆ